สวัสดีครับกับผมชื่อนายธนพลตาน้อย My name is ธนพลตาน้อย วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมรถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ Car Dust Filter สองจุดห้า ที่มาและความสำคัญของรถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงปลายฤดูหนาวเริ่มเข้าสู่ต้นฤดูร้อน ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนพฤษภาคม อาจารย์และนักศึกษายังมีการจัดการเรียนการสอน และได้สังเกตเห็น ฝุ่นและหมอกควันต่างๆ ที่ลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศ ซึ่งเราได้ดำรงชีวิต โดยการนำเอาอากาศที่เป็นมลพิษต่อสุขภาพเข้าสู่ร่างกายจึงทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่แย่ลง ดังนั้นนักวิจัยจึงเล็งเห็นความสำคัญของสุขภาพ จึงได้คิดค้นนวัตกรรมรถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้นมาครับ อุปกรณ์ของรถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีดังนี้ หนึ่ง กล่องควบคุมต่างๆภายในรถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สอง ระบบไอออไนเซอร์ปล่อยประจุลบ สาม แผ่นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ชั้นแรก สี่ ระบบแสง ยู วี ห้า ปั๊มน้ำ หก หัวพ่นฝอยละอองหมอก เจ็ด แผ่นกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ชั้นที่สอง แปด พัดลมดูดอากาศ หลักการทำงานของรถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีดังนี้ โดยการนำเอาพัดลมดูดอากาศไว้ด้านหน้าตัวเครื่อง โดยการดูดอากาศผ่านระบบปล่อยประจุลบไอออไนเซอร์ ประจุลบจะทำหน้าที่ในการดักจับฝุ่นที่มากับอากาศ จากนั้นผ่านกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ชั้นแรก มาผ่านระบบฆ่าเชื้อในอากาศด้วยระบบแสงไฟ ยู วี จากนั้นผ่าน ละอองหมอกที่พ่นลงมาจากตัวเครื่องปั๊มน้ำ เพื่อดักจับฝุ่นในอากาศลงสู่ในถังน้ำ จากนั้น ผ่านกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ชั้นที่สอง เพื่อกรองฝุ่นและความชื้น ก่อนที่จะปล่อยอากาศบริสุทธิ์ออกจากรถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ สรุปผลจากการใช้งานจริงของรถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สามารถเคลื่อนที่ได้สะดวก ใช้งานในพื้นที่โดม หอประชุม และอาคารจัดกิจกรรมต่างๆ สามารถครอบคลุมพื้นที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ตารางลูกบาศก์เมตร ภายในระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมง อัตราการสิ้นเปลืองพลังงาน หนึ่ง ชั่วโมงต่อ หนึ่ง บาท สามารถใช้งานต่อเนื่องยาวนานได้ถึง ห้า ชั่วโมง สอบถามจากผู้ใช้งานจริงมีความพึงพอใจมากในการใช้งานจริง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ